สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวงายนำกันพี่น้อง มีลาบเทา แจ่วหน่อไม้ส้มจ้า ส้มผักแป้น ยอดกฐินจ้า ยอดกฐินเก็บเลาะฮั้วอยู่ข้างบ้านนี่แหละจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อ กินนำยายต่อมค่ะ อันนี้หมกปลา นี่หมกปลา หมกปลาสวายพี่น้อง สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง สุผู้สุคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า สุผู้สุคน เพื่อนเพื่อน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าค่ะ ขอขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง มากินข้าวนำยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าค่ะพี่น้อง มากินข้าวงายนำกันจ้า เดี๋ยวนี้ยายต่อมอยู่บ้านอีสานเฮาจ้าพี่น้อง อาหารบ้านๆ เฮาจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง ลาบเทา ลาบเทาหากินยาก มา มาจ้า แซ่บๆ นำกัน ลาบเทาใส่บักเขือคืน โอ้ย ขออนุญาตกินบ่แบบบ่เห็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะ จักสองสามคำเนาะ พอหายคิดฮอดคิดถึงกันจ้า โหลดคลิปยายต่อมก็โหลดยากยาก ตอบก็ตอบแบบบ่อันนี้เด้อพี่น้อง คลื่นบ่ดี ขอโทษขออภัยด้วยจ้า อยู่บ้านเฮาอีกหลายมื้ออยู่ ค่อยสิได้กลับพิษณุโลก คลื่นตอบก็ยังสิบ่ทันได้สะดวกดีปานใดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายต่อมขอเวลานี่เด้อจ้าเด้อ สิเข้าไปหาเพื่อนๆ สุผู้สุคนละจ้า ขอเวลายายต่อมนี่เด้อพี่น้อง ยายต่อมสิเข้าไปหาเพื่อนๆ สุผู้สุคนละจ้า ขอให้ยายกลับพิษณุโลกก่อน ช่วงนี้มันสัญญาณบ่ค่อยดีจ้ะ ก็สิอีกหลายมื้ออยู่ค่ะ ให้โอกาสยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านนี่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามยายต่อมนะจ้า
ชื่อไว้อยู่นะพี่โลก
คลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ อาหารบ้านเฮา
อยากนอนตื่นสาย
มายามแม่สูนอยู่บ้าน
บนไปแล้วหรือ บนกินข้าว
มา มาพี่น้อง มากินนำกันจ้า
ว่าทันลูกแม่ลูกไปแล้ว
ไปแล้ว
คลิปนี้ก็ขอฝากไปส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า
ด้วยบ่ไปล่าง